สัญลักษณ์ก็คือเป็นวัวกระทิงเนี่ยค่ะ สีดำๆเนี่ยนะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ที่หาดทุ่งวัวแล่น อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร ไทยแลนด์ เช้านี้อากาศสดใสมากค่ะ วันนี้เรามาลุยทะเลใต้กันนะคะ ทะเลอ่าวไทย เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำทะเลกัน พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ เช็คอินอยู่ที่จังหวัดชุมพร เข้าที่พักก่อนเนาะไปเช็คอินที่พักที่นานาบีชรีสอร์ทนะคะ ฝั่งตรงข้ามที่เห็นนี้เป็น หาดทุ่งวัวแล่นนะคะ เดินไปที่พักกันค่ะ ที่พักเป็นบังกะโลนะคะ ภายในห้องพักค่ะ ห้องน้ำค่ะ เป็นส้วมฝั่งขวาแล้วก็เป็นอาบน้ำฝั่งซ้าย <laughs> ว้าว ตรงนี้อาบน้ำโล่งๆเลยนะเนี่ย โล่งเลย <laughs> ตรงนี้ยามค่ำคืนชายหาด ปลาหมึกแห้งย่างค่ะ เห็นจุดเขียวๆนั่นไหมคะ เรือตกหมึกค่ะ จากที่มองนี่เหมือนใกล้ๆนะ แต่ว่าเขาบอกว่าไกลมากเลยนะ เราก็จะเห็นเหมือนมีประกายไฟ เนี่ยค่ะ เหมือนเป็นไฟไฟอยู่เนี่ยที่มองเห็นไกลๆอยู่ริมขอบทะเลเนี่ย เข้าที่พักค่ะ กดติดตาม YouTube แสงเดือนพาทัวร์แล้วเราจะเที่ยวทั่วไทยไปพร้อมๆกับแสงเดือน
โอเค let's go.